เปิดประวัติหลวงพ่อแดงสังฆรักขิโต หรือพระครูสุวรรณสาธุกิจแห่งวัดทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีหลวงพ่อแดงถือว่าเป็นพระผู้สืบสายพุทธาคมหลวงพ่อเนียงวัดสองพี่น้องและหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันจังหวัดสุพรรณบุรีหลวงพ่อแดงแห่งวัดทุ่งคอกเป็นเกจิอาจารย์ผู้มีความขลังด้วยอิทธิมงคลวัตถุทุกรุ่นที่สร้างพระเถระผู้มีงานพัฒนาจนตำบลทุ่งคอกจากป่ากลายเป็นเมืองที่มีความเจริญเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านซึ่งให้ความเคารพนับถือท่านเสมือนเป็นพ่อเรียกท่านว่าหลวงพ่อด้วยความรู้สึกเหมือนพ่อแท้ๆของชาวบ้านพระผู้มากด้วยเมตตาบารมีถึงวันนี้กิตติคุณของท่านก็ไม่เคยเสื่อมคลายไปจากความรู้สึกของชาวเมืองสุพรรณบุรีพระครูสุวรรณสาธุกิจหรือหลวงพ่อแดงเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งคอกเจ้าคณะตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีท่านถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงศิลาจารวัตรอันงดงามเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านในยุคอดีตแม้ท่านจะมรณภาพไปแล้วถึงสามสิบแปดปีก็ตามแต่ผลงานและสิ่งที่ท่านสรรสร้างเอาไว้นั้นยังคงอยู่จากหนังสืองานพระราชทานเพลิงศพของท่านบันทึกประวัติศาสตร์ของท่านไว้น่าสนใจมากครับพระครูสุวรรณสาธุกิจหรือแดงใจกล้าเป็นบุตรนายบุญนางในใจกล้าเกิดเมื่อวันศุกร์ที่สิบเอ็ดมิถุนายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบตรงกับวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนเจ็ดปีระกาเวลา สิบเก้านาฬิกาเศษณบ้านทุ่งคอกอำเภอทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันถึงสิบเอ็ดคนหนึ่งนางเหมือนสองนางเมือสามนางร้วนสี่นางนัวห้านางฟุกหกนางเฮยเจ็ดพระครูสุวรรณสาธุกิจแปดนางโต้เก้านางเขาสิบนายจวนสิบเอ็ดนางพลบพระครูสุวรรณสาธุกิจหรือหลวงพ่อแดงสมัยเป็นเด็กนั้นได้ช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพในการทำนาเมื่ออายุประมาณได้ สิบสามถึงสิบสี่ ปีบิดาก็ได้นำไปฝากไว้กับพระอธิการโหน่งหรือหลวงพ่อโหน่งเจ้าอาวาสวัดอัมพวันตำบลเนินพระปรางอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อศึกษาอักษรสมัยและอบรมจรรยามารยาทในการที่จะให้เป็นพลเมืองที่ดีต่อไปได้เรียนภาษาไทยจากครูโบยส่วนมากเรียนมูลบทบรรพกิจการเรียนมุ่งให้อ่านออกเขียนได้และเพื่อให้มีความรู้อย่างเดียวไม่มีการสอบและเลื่อนชั้นท่านมีความรู้ภาษาไทยอยู่ในขั้นอ่านออกเขียนได้พออายุประมาณสิบหกปีบิดาก็ให้ลาออกจากวัดกลับไปอยู่ที่บ้านเพื่อเป็นกำลังในการประกอบอาชีพต่อไปเมื่อท่านได้กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้เป็นกำลังหลักสำคัญในการประกอบอาชีพสร้างฐานะของครอบครัวให้ดีขึ้นอาชีพหลักก็คือการทำนาครั้นตอนอายุครบอุปสมบทจึงได้อุปสมบทในพระพุทธศาสนาเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งมิถุนายนพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยหกสิบ ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน เจ็ด ปีมะเสง ณ พัทธสีมาวัดทุ่งคอก ตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีพระครูวิญญานุโยคหรือหลวงพ่อเนียม อดีตเจ้าคณะอำเภอสองพี่น้อง วัดสองพี่น้อง เป็นพระอุปัชฌาย์ สอง พระอธิการโหนหรือหลวงพ่อโหนอดีตเจ้าวาดวัดอัมพวันเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สาม เจ้าอธิการเลื่อน อดีตเจ้าคณะอำเภอศรีสำราญวัดอัมพวันเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อท่านอุปสมบทแล้วก็ได้ไปจำพรรษาและศึกษาพระธรรมวินัยณวัดอัมพวันในความอุปการะของหลวงพ่อโหนในด้านคันธธุระก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยจากพระอาจารย์ต่วนซึ่งเดิมอยู่ที่วัดสองพี่น้องได้เรียนพระธรรมวินัยกับพระอาจารย์ต่วนประมาณสองพรรษาแต่ไม่ได้สอบในสนามหลวงการเรียนของท่านมุ่งเพื่อให้รู้เข้าใจและปฏิบัติเป็นหลักใหญ่ท่านเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษาเป็นพิเศษนอกจากตั้งใจศึกษาเล่าเรียนคันธธุระและวิปัสสนาธุระด้วยวิริยะอุตสาหะเป็นอย่างดีแล้วได้ทำวัดปฏิบัติอุปัชฌาย์อาจารย์ตามหน้าที่ของศิษย์ทุกประการได้จำพรรษาอยู่ที่วัดอัมพวันเป็นเวลาสี่พรรษาเมื่อท่านอุปสมบทได้ห้าพรรษาพระอาจารย์อินเจ้าอาวาสวัดทุ่งคอกก็ได้ลาสิกขาทางการคณะสงฆ์จึงตั้งให้ท่านเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดทุ่งคอกสืบต่อไปท่านได้รักษาการเจ้าอาวาสมาหลายปีตลอดเวลาที่รักษาการนั้นก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งคอกขณะนั้นอายุ สามสิบเจ็ด พรรษา สิบเจ็ด ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลทุ่งคอกและต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรพระครูสุวรรณสาธุกิจพระครูสุวรรณสาธุกิจหรือหลวงพ่อแดงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดทุ่งคอกนานกว่าเจ้าอาวาสองค์อื่นๆและเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งคอกองค์แรกที่ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลด้วยทั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรองค์แรกในตำบลทุ่งคอกพระครูสุวรรณสาธุกิจแม้จะได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรแล้วก็ตามแต่เหล่าศิษยานุศิษย์และท่านที่เคารพนับถือเรียกกันจนติดปากว่าหลวงพ่อแดงไม่นิยมเรียกสมณศักดิ์บางคนได้ยินชื่อสมณศักดิ์ก็รู้สึกงงแต่ถ้าเอ่ยชื่อหลวงพ่อแดงแล้วจะรู้จักท่านจะรู้จักท่านทันทีพระครูสุวรรณสาธุกิจเป็นพระนักพัฒนาและเสียสละอย่างยอดเยี่ยมและเป็นพระที่ทำมากกว่าพูดจึงไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของคนภายนอกมากนักสำหรับวัดทุ่งคอกนั้นแต่เดิมก็เป็นป่าเสียส่วนมากห่างไกลความเจริญไม่ค่อยมีใครอยากไปในเขตตำบลนี้เพราะเป็นท้องถิ่นธุรกันดารการคมนาคมก็ไม่สะดวกสบายการเดินทางมีแต่เกวียนและเรือส่วนรถยนต์และรถไฟก็ยังไม่มีจึงเป็นท้องถิ่นที่ไกลความเจริญและการคมนาคมเป็นดุจดั่งเส้นโลหิตใหญ่ที่เชื่อมโยงความเจริญก้าวหน้าหลวงพ่อแดงก็ได้ทุ่มเท กำลังทุกอย่างเอาชีวิตแลกกับการทำงานทั้งยังเสี่ยงต่อภัยเกิดจากสัตว์ร้ายและคนพาลทุนทรัพย์ก็มีน้อยประชาชนส่วนมากก็ยากจนและหลวงพ่อก็ไม่ใช่เป็นพระนักเลี่ยไหลจึงต้องเข้าป่าเพื่อนำสัมภาระต่างๆเข้ามาก่อสร้างชีวิตของหลวงพ่อส่วนมากก็จะชินอยู่กับการที่จะอยู่ในป่ามากกว่าที่จะอยู่ในเมืองพอถึงฤดูแล้งท่านก็จะเข้าป่าเพื่อไปหาไม้มาก่อสร้างแทบทุกปีน้อยปีที่ท่านไม่ได้ไปอาศัยเหตุที่ท่านเข้าป่าหาไม้บ่อยๆและหาได้เก่งเสียด้วยชาวบ้านจึงขนานนามท่านว่าหลวงพ่อแดงไม้ใหญ่แม้แต่หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่ามจังหวัดนครปฐมในสมัยที่ยังเข้าป่าหาไม้มาสร้างวัดด้วยกันท่านยังยอมยกให้หลวงพ่อแดงเป็นคนเก่งและเป็นใหญ่ในเรื่องหาไม้ป่าเพราะหลวงพ่อแดงมีเกวียนเทียมด้วยควายบรรทุกไม้ได้ท่อนใหญ่และมากกว่าส่วนหลวงพ่อเต๋ท่านก็มีเกวียนเทียมวัวบรรทุกไม้ท่อนเล็กและได้น้อยกว่าจึงได้พากันเรียกจนติดปากว่าแดงไม้ใหญ่ท่านได้หยุดพักการเข้าป่าก่อนมรณภาพไม่กี่ปีนี้เองทั้งนี้เพราะท่านได้ตรากตรำต่อการทำงานหนักมานานสุขภาพจึงไม่ค่อยดีนักมีโรคเบียดเบียนเสมอประกอบกับเข้าสู่วัยชราแพทย์เคยแนะนำให้พักผ่อนเอามากๆไม่ให้ออกกำลังกายมากเหมือนเดิมท่านจึงได้หยุดพักไม่เข้าป่าในสมัยที่ท่านปกครองวัดทุ่งคอกก็ได้สร้างอุโบสถขึ้นหลังหนึ่งต่อมาชำรุดทรุดโทรมจึงได้สร้างขึ้นใหม่อีกหลังหนึ่งและได้ผูกพัทธสีมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลังจากท่านมรณภาพแล้วก็ได้สร้างศาลาการประเรียนขึ้นเพื่อใช้บำเพ็ญกุศลและใช้เป็นที่เรียนหนังสือของเด็กๆด้วยเพราะในสมัยนั้นอาคารเรียนยังไม่มีต้องอาศัยศาลาการประเรียนเป็นโรงเรียนต่อมาก็ได้สร้างอาคารเรียนเป็นโรงเรียนประชาบาลหลังใหม่ขึ้นโดยเอกเทศแต่เมื่อมีนักเรียนมากขึ้นอาคารเรียนก็ไม่เพียงพอประกอบกับทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ขยายหลักสูตรการศึกษาออกไปอีกอาคารเรียนจึงไม่พอยิ่งขึ้นจึงได้สร้างอาคารเรียนเพิ่มขึ้นอีกเป็นอาคารสองชั้นเปิดสอนถึงชั้นป เจ็ด และได้เปิดสอนก่อนหลวงพ่อมรณภาพต่อมาก็ได้สร้างโรงเรียนปริยัติธรรมเพื่อให้พระภิกษุสามเณรศึกษาพระธรรมวินัยซึ่งโรงเรียนประชาบาลโรงเรียนปริยัติธรรมทั้งสองประเภทนี้นับได้ว่าเกิดขึ้นเป็นแห่งแรกในตำบลทุ่งคอกในสมัยของหลวงพ่อแดงนี้เองนอกจากนี้หลวงพ่อแดงยังบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อีกมากมายเช่นสร้างกุฏิสงฆ์หลายหลังทั้งได้จัดให้เข้าแถวเป็นระเบียบน่าดูน่าอยู่ยิ่งขึ้น สอง สร้างหอสวดมนต์ สาม ขุดสระใหญ่สองสระ สี่ สร้างตลาดให้เป็นสมบัติของวัด ห้า ได้ขยายเขตวัดให้กว้างขวางออกไปกว่าเดิม หก ได้ช่วยเหลือกิจการต่างๆของวัดในเขตปกครองที่มาขอให้ความช่วยเหลือ ส่วนในด้านสวัสดิการภาพของประชาชนหลวงพ่อได้ช่วยชีวิตชาวบ้านไว้เป็นจำนวนมากมายมหาศาลเนื่องจากท่านมีความรู้และความสามารถความเชี่ยวชาญในด้านการแพทย์แผนโบราณในสมัยท้องถิ่นยังเป็นป่าขาดความเจริญการแพทย์แผนปัจจุบันยังไม่แพร่หลายมากนักและประชาชนก็ยังไม่นิยมรักษาอีกทั้งการคมนาคมก็ยังไม่สะดวกสบายชาวบ้านทุ่งคอกและตำบลใกล้เคียงก็ได้ฝากชีวิตไว้กับหลวงพ่อถึงแม้ในระยะที่การแพทย์แผนปัจจุบันแพร่หลายและการคมนาคมสะดวกแล้วประชาชนก็ยังเชื่อมั่นในยาของหลวงพ่ออยู่จนตลอดชีวิตโดยยึดถือหลวงพ่อเป็นที่พึ่งและหลวงพ่อก็ไม่เคยต้องการอามิสตอบแทนใดๆทั้งสิ้นท่านให้ยาด้วยจิตเมตตาอย่างเดียวแม้คนป่วยด้วยโรคจิตเป็นคนพิการและคนยากคนจนเมื่อไปพบท่านแล้วท่านจะให้ความเมตตากรุณาต่อทุกคนด้านการพระศาสนาได้อบรมพระภิกษุสามเณรและประชาชนให้ตั้งมั่นยึดมั่นในการช่วยเหลือเป็นการช่วยลดจำนวนอาชญากรลงได้มากมายเป็นพระอุปัชฌายะให้การบรรพชาอุปสมบทกุลบุตรไว้เป็นจำนวนมากมายทั้งเป็นกรรมการสอบพระปริยธรรมสนามหลวงแผนกธรรมได้อุปถัมภ์ศาสนศึกษาทั้งนักปริยธรรมและบาลีเป็นอย่างดีและได้ส่งศิษย์ของท่านไปศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมเป็นจำนวนมากอันหนึ่งหลวงพ่อเป็นพระคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณด้วยรูปหนึ่งได้ร่วมพิธีปลุกเสกพระเครื่องครั้งสำคัญสำคัญมาหลายจังหวัดเกียรติคุณในด้านวิทยาคมของท่านเป็นที่รู้จักกันได้ดีรวมความว่าหลวงพ่อได้บำเพ็ญศาสนกิจและสาธารณประโยชน์นานาประการท่านได้ประกอบแต่กุศลกรรมตลอดมาด้วยดีทุกประการหลวงพ่อท่านได้ป่วยเป็นโรคริดสีดวงทวารเรื้อรังมาก่อนเป็นเวลานานแล้วต่อมาก็เป็นโรคปอดเรื้อรังประกอบกับท่านได้ตรากตรำทำงานอย่างหนักแต่ท่านมีความอดทนสูงเป็นเยี่ยมไม่บ่นไม่แสดงออกให้คนภายนอกได้รู้ง่ายๆบางคนจึงไม่ทราบว่าอาการอาพาธของท่านนั้นได้รับการเยียวยาทั้งแผนโบราณและแผนปัจจุบันตลอดมาอย่างดีที่สุดแต่ในที่สุดท่านก็มรณภาพเมื่อวันที่สิบสองเมษายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ เวลาสี่นาฬิกาเศษณกุฏิของท่านโดยอาการสงบหลวงพ่อท่านได้ทิ้งความดีให้สถิตอยู่กับโลกและความอาลัยรักตลอดถึงความเคารพนับถือของปวงมิตรศิษยานุศิษย์และท่านที่คุ้นเคยอย่างไม่มีวันกลับมาอีกสิริรวมอายุท่านเจ็ดสิบปีและได้ห้าสิบโดยพรรษา